สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ครับผมก็จะมาแนะแนวทางนะวิธีการแก้ทางสไตล์ Possession Game นะ ว่ามีวิธีการอย่างไรนะ ผมก็เลยจะแนะนำแบบง่ายๆนะ ทุกคนก็สามารถทำได้แล้วกันนะ โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปดูกันเลยดีกว่า คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ทั้งนี้ฮะยังมีระบบเติมเกมทั้ง 2 ระบบทั้งระบบ iOS และระบบ Android ให้บริการรวดเร็วอย่างทันใจ ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ สไตล์ Possession Game ก็จะเป็นสไตล์ต่อบอลนะ ก็จะเน้นทำที่ 1 2 ต่อบอลไปเรื่อยๆเนิบๆนะ บางคนก็อาจจะเกิดปัญหาแย่งบอลไม่ได้สักทีนะ ไล่ press ยังไงก็ไล่ไม่สุดนะ แถมยังโดนคึงอีกต่างหากนะ มันก็เลยทำให้ผู้เล่นคนนั้นนะหงุดหงิดนะเผลอๆลบเกมทิ้งก็อาจจะเป็นได้นะ ซึ่งผมก็เคยเจอมาแล้วนะ ทีนี้ฮะผมก็เลยจะมาบอกวิธีง่ายๆนะวิธีการแก้ทางของสไตล์ Possession Game ที่ทุกคนนั้นสามารถทำได้เลยแล้วกันนะ ขั้นแรกฮะคุณต้องรู้ก่อนนะว่าสไตล์ Possession Game นะจะเป็นสไตล์ต่อบอลไม่ใช่สไตล์ที่ตัวนักเตะนั้นจะพุ่งไปข้างหน้า ถ้าถามว่าตัวนักเตะนั้นสามารถพุ่งไปข้างหน้าได้หรือเปล่าคือพุ่งได้นะ โดยที่เราต้องสะบัดอนาล็อกหรือว่าทำแท็กติกบังคับวิ่งกันนะ ทีนี้ฮะเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะว่าจุดอ่อนของสไตล์ Possession Game คืออะไรฮะจุดอ่อนของสไตล์ Possession Game คือการต่อบอลที่เชื่องช้านะ ถ้าใครเคยเล่นสไตล์ Possession Game ก็จะรู้เลยนะว่า Possession Game ฮะเป็นอีกหนึ่งสไตล์นะที่ต่อบอลช้ามากๆนะเผลอๆต่อบอลช้ากว่าสไตล์long ball counter อีกนะ ดังนั้นฮะวิธีการแก้เกมของผมฮะก็คือการ pressing ฮะหมายความว่าอย่างไรฮะหมายความว่า Possession Game นั้นต่อบอลช้าอยู่แล้วใช่ไหมฮะวิธีการแก้เกมแบบที่ผมบอกนั่นก็คือการ pressing ก็หมายความว่า เราจะเข้าถึงตัวนักเตะทีมฝ่ายตรงข้ามที่ครอบครองบอลอยู่อย่างรวดเร็วเพื่อกดดันให้เขานั้นเสียบอลนะ ถ้าจะแปลแบบง่ายก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆนะ นั่นคือการเปิดแล้วก็ปิดดักล้ำหน้านะ ไอ้ตรงนี้ฮะมีความสำคัญมากๆนะ ถ้าเราจะไล่ pressing จริงๆจังๆนะ ถ้าสมมติว่าเราไล่ pressing ไม่จนนะ ก็ลองให้ปิดดักล้ำหน้าดูนะแล้วก็จะเห็นถึงผลแตกต่างของมัน และเรื่องต่อมาฮะนั่นคือเรื่องของการตั้งค่าการเล่นนะ สิ่งที่ผมจะแนะนำนั่นคือการปิด Smart Assist แล้วก็การเปลี่ยน cursor นะ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆผมแนะนำให้เป็นกึ่งอัตโนมัตินะ แต่ว่าถ้าเป็นมือเก่าๆหน่อยก็อัตโนมัติไปเลยนะ แล้วก็รูปแบบการควบคุมการตั้งรับนะ จะมี2แบบนั่นคือมาตรฐานกับสไตล์กดดัน สิ่งที่ผมจะแนะนำนะ ให้แนะนำเล่นในสไตล์กดดันนะ ถ้าเราไปเล่น build up หรือว่าเล่นในสไตล์ match up นะพูดผิดนะ เล่นในสไตล์ match up เนี่ยเหมือนรอนโดเลยนะ ถ้าเราไปเจอสไตล์ possession game แต่ว่าถ้าเราอยากจะแก้ทางจริงต้องเล่นในสไตล์กดดันนะ เพื่อจะเข้าบอลอย่างรวดเร็วนะ โอเคฮะทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติแล้วผมก็จะแสดงให้ดูถึงวิธีการแก้เกมของสไตล์ Possession Game ด้วยนะอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะก็จับคู่อะไรเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะใช้นักเตะประมาณนี้นะ แล้วก็จะเล่นในสไตล์ Quick Counter หรือว่าสวนกลับเร็วของโค้ชเจเกนคอฟนะอ่ะมาดูทีมเขาหน่อยฮะทีมเขาก็จะเป็นในสไตล์ Possession Game หรือว่าเน้นการครองบอลนะ ตัวผู้เล่นเขาก็ประมาณนี้เลยนะ มันก็สู้กันได้อยู่นะ ไม่ต่างกันมากนะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะ สไตล์ Possession Game ทีนี้เราก็ต้องมา ดูนักเตะทีมเราก่อนโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ดักล้ำหน้าผมก็จะเปิดไว้ก่อนนะ ถ้าผมไล่บอลไม่จน ผมก็จะปิดนะ โอเค เริ่มเกมตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมด PVP เรียบร้อยแล้ว นี่รูปแบบเกมรุกก็ตามสไตล์ของเราเลย ถ้าเสียบอลเมื่อไหร่ผมก็จะบอกนะ โอเค บอลอยู่ที่ตูราม ได้เป็นฟรีคิก แทงมาลูกนี้ให้มิเคลโอยาซาบาล ลูดิอาส เล่นนิดนึง แทงมาลูกนี้ให้ ดีแคนไลท์ตบมาลูกนี้แหมเกือบ tap in ได้ ทีนี้ให้เราลองไล่ pressing ดูนะ เรามาดูกันฮะ ตอนนี้ผมไล่ pressing แล้ว โอเค ตอนนี้ผมรู้แล้วฮะว่าไล่ pressing ไม่จนนะ สังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเราไล่ pressing จนนะ มันจะไม่โดนแทงทะลุช่องแบบนี้แน่นอน ดังนั้นฮะ เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วก็จะปิดดักล้ำหน้านะ แต่ตอนนี้ขอให้ลูกมันออกข้างก่อนละกันบอลอยู่ที่ลามินยาเมาเลี้ยงขึ้นมา ตบมาลูกนี้แหมโอเค เดี๋ยวขอไปปรับแท็กติกก่อน นี่ฮะก็เข้ามาแล้วก็การช่วยเหลืออัตโนมัติแล้วก็ปิดดักล้ำหน้านะ ทีนี้ฮะมาดูนะ มันจะเห็นผลต่างกันเลยนะ โอเคมันอยู่ที่ลามินยาเมา เดี๋ยวขอขาตัวทุ่มก่อนทุ่มมาดีคาไล ลามินยาเมาโอ้โหเลี้ยงออกไปเองนะเหลือเชื่อเหลือเกิน โอเค ดักได้สวยลามินยาเมาไล่ pressing เลยเห็นไหมฮะปึ๊บปึ๊บแย่งบอลได้แล้วแป๊บเดียว เริ่มเห็นถึงความแตกต่างหรือยังฮะ โอเค ทุ่มมาบอลอยู่ที่เดลเปโลไล่ pressing เลย ปึ๊บปึ๊บแย่งบอลได้แล้วเห็นไหมฮะ นี่ฮะเข้าถึงตัวเร็วเลย บอลอยู่ที่กุนเด้ ตูราม โรดี้ทำชิง1-2เห็นช่องแทงดูช่องนี้ยิงจังหวะแรกเรียบร้อยครับมิโจยาสบาวนี่ตัวสายฟรีนะใช้ point แรกเอา เป็นไงบ้างฮะหลังจากที่เราปิดดักล้ำหน้าแล้วก็จะเกิดผลประมาณนี้นะ นี่มันก็จะไล่ press แบบถึงลูกถึงคนแล้วมันจะทำให้ทีมฝ่ายตรงข้ามนะที่เป็นสไตล์ possession game เนี่ยตั้งตัวไม่ได้เลยนะ ให้สังเกตนะอันนี้ผมกดปุ่มกดดันค้างไว้เลย ปึ๊บปึ๊บไล่ pressing เลย แย่งบอลได้แล้วเห็นไหมฮะ มันอยู่ที่ดีคาไลท์เอาข้างมาแล้วมินยาเมาพลิกหนึ่งทีไปแล้วฮะลูกนี้ speed ดีอยู่โหโดนเสียบฮะ แต่ซ้ำอีกลูกหนึ่งไม่โดนใบเหลืองหรือไงนะฮะ รอดได้ไงฮะลูกนี้ โอเคเราได้เป็นฟรีคิก จะเปิดโดยมิเกลโอยาซบาล บิวอัพกันใหม่ครับมาอยู่ที่กุนเด้ ดีแคนไลท์ แทงมาลูกนี้ไม่ถึงกดไล่ pressing เลย เอาไว้อยู่ฮะกดไล่ pressing เลยอันนี้เขาก็พยายามจะแก้ทางเราอยู่ ออกข้างมาให้เดวิดแบ็คแฮมโอ้ยตัวนี้ให้เปิดไม่ได้นะอันตรายโอเค บอลเข้ามือมาร์ติเนสบิวอัพกันใหม่ โคนาเต้ กุนเด้แทงมาให้ลาบินยาเมาพลิกหนึ่งทีโอ้โหหวานเจี๊ยบไปแล้วฮะลูกนี้ใช้ speed ที่มีอยู่ โอ้ยเจอมิลาวนี่ฮะกวาดล่างเข้าไปฮะ กดไล่ pressing เลย ยังไงจะไปไหนจะไปไหนเห็นไหมฮะ แย่งบอลได้แล้วฮะแป๊บเดียว นี่ตบมาลูกนี้ tap in ลูกนี้เกือบได้ฮะ นี่ฮะประมาณนี้นะจุดอ่อนของสไตล์ Possession Game ก็ตามที่บอกฮะคือการต่อบอลที่เชื่องช้านะ ถ้าสังเกตได้เห็นไหมฮะ กว่า Possession Game เนี่ยจะออกบอลได้เนี่ย เราเข้าไป pressing เนี่ยถึงตัวแล้วนะ เนี่ย บอลอยู่ที่ดีแคนไลท์ เซดอฟฟิลิปลามออกข้างมาให้เดวิดแบ็คแฮมโอ้ยอันตรายฮะลูกนี้ต้องเข้าถึงตัวเร็วกว่านี้โอ้โหยกมานี้หวานเจี๊ยบเขาสิครับแบบนี้ ไปปล่อยเดวิดแบ็คแฮมได้เปิดนะ ไอ้ยาโดนแล้วฮะ บอลอยู่ที่ดีแคนไลท์โคนาเต้ ต้องเร่งเกมหน่อยนะเราไปผ่อนเกมเยอะเกินไปนะเขาเลยเล่นง่าย แทงมาลูกนี้ไม่ได้ตีคริสเตียโนโรนัลโดเซียดอฟออกข้างมาฟิลิปลามแทงมาลูกนี้ให้เดวิดแบ็คแฮมอีกแล้วต้องไล่ press นะเอาเขาให้สุด ยกมาลูกนี้โอเคหมงเคทิ้งได้สวย ไล่ pressing เลย ซ้ำที่หนึ่งเข้ามือมาร์ติเนสฮะไม่มีอะไร เตะเปิดออกข้างมา
Two added minutes has been indicated.
บอลอยู่ที่ลามินยามาโอเคพลิกได้สวยไปอีกแล้วฮะลามินยามา ใช้ speed ที่มีขอแทงมาลูกนี้ให้ดีแคนไลท์ก็ขอตบหน่อยโอ้ยลูกนี้จุดโทษหรือเปล่าฮะ โอ้ยหวานเจี๊ยบฮะได้จุดโทษ นี่สายเสียบนะ เสียบพลาดนะมิลาวนี่นะไปกวาดล่างโอ้ยหน้าคว่ำเลยฮะดีแคนไลท์ นี่ได้ จุดโทษแบบหวานๆฮะ เดี๋ยวขอลีลาหน่อยฮะ ยังไงฮะเขาเรียกมุมได้หรือเปล่าขอใช้จิตวิทยานิดนึง นี่ต้องใจเย็นนะดึงเวลาโอเค ยิงขวามือเลย ปึ๊บเรียบร้อยฮะหลงฮะ นี่ต้องดึงเวลาหน่อยนะไปรีบยิงนะเขาเดามุมถูกนี่เรียบร้อยเลยนะ โอเคขึ้นนำมาแล้วฮะ2-1 โอเคก็จบครึ่งแรกไป โอเคฮะมาดูครึ่งที่2กันต่อ บอลอยู่ที่มากาเลเล่ ยกมาลูกนี้เรากดไล่ pressing เหมือนเดิมเลย เอาให้สุดฮะจะไปไหน กดไล่ pressing อย่าให้เขาได้ตั้งตัวแทงมาเมื่อกี้ดักได้สวยโรดี้ ตูราม ออกข้างมาลุยดิอาสแหมเจอฟิลิปลามฮะไม่ผ่าน ไล่ pressing เลย แหมเขาก็แก้เกมดีเหมือนกันนะเนี่ยออกข้างมา ให้เดวิดแบ็คแฮม ยกมาลูกนี้หม่งเคลียร์ทิ้งได้บอลอยู่ที่ตูรามหลุยดิอาร์ตโอ้ยโดนกวาดล่างฮะ แทงบอลมาลูกนี้บอลอยู่ที่มิลาวนี่ ฟิลิปลามมากันเลเล่เรียบร้อยฮะลูกนี้ แทงมาให้ลามินยามาลขอตบเข้ากลางมาโอยาซบาวเรียบร้อยฮะ เป็นไงบ้างฮะมันก็จะใส่จังหวะแบบนี้นะในการแก้เกมเพราะว่าจุดอ่อนของสไตล์ Possession Game มันต่อบอลช้าอยู่แล้วนะ มันก็เกิดปัญหาแบบนี้นะมากันเล่จับบอลช้าจังหวะเดียวฮะเรียบร้อยฮะเจอดีแคนไลท์ฮะ เอาไปกินสบายๆเลยแทงมาลูกนี้ยาซบาว ไล่ press เหมือนเดิมเห็นไหมได้คืนแล้ว แทงมาลูกนี้ให้ลามินยามาลกดปั่นเบาๆเรียบร้อย นี่ฮะประมาณนี้เลยนะ เป็นไงบ้างฮะก็ไล่ press จนเขาเสียบอลนั่นแหละ สไตล์ Possession Game มันช้าอยู่แล้วนะมาเจอเรายิ่งไล่ press เข้าไปโหยิ่งเละฮะ โอเคไล่ press เหมือนเดิม บอลอยู่ที่มากาเลเล่ เมนดี้ฮะ พลิกได้สวยไปแล้วฮะหลุยส์อาร์ส แทงมาลูกนี้ให้ตูลามไม่ผ่าน ไล่ pressing ฮะ เอาให้อยู่บอลอยู่ที่เอเดลเปโล สวย บอลอยู่ที่ตูลาม ออกข้างมาแหมเจอดักได้ฮะฟิลิปลาม ไล่ press ไล่ press ฮะ เซดอฟ เดลเปโล ออกข้างมาแชนโย ดักได้สวยโคนาเต้เข้ามากุนเด้ แทงลูกนี้ยาวให้ลามินยามาลใช้ speed ที่มี เลี้ยงตัดเข้าในขอตบลูกนี้โอ้โหเจอกวาดล่างอีกแล้วนะมิลาวนี่นะเอาเรื่องจัดนะ ไล่ pressing เลยฮะ เอาให้สุด อย่าให้เขามีเวลาเล่นนะอันตรายแทงมาลูกนี้แชนโย ต้องวิ่งดักบอลหน่อยฮะ โอเคตบมาเคลียร์ทิ้งไม่ได้สวย โอ้ยลวนฮะจะโดนเอาบอลอยู่ที่แชนนิโยโอ้โหสับลูกนี้ยังติดเซฟมาตินเนสอยู่ บอลอยู่ที่ตุลามเห็นช่องมาแผงไม่ผ่าน เกมโต้กลับไล่ pressing เลย ยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบฮะ นี่ เริ่มส
Substitution on the field,
บายๆแล้วฮะ ช่วงท้ายเกมมันก็จะมีนักเตะเหนื่อยบ้างแล้วก็กดเปลี่ยนออกก็ได้นะ
number 18, Yamal.
แต่นี้ผมตั้งเป็น auto เปลี่ยนเอา
Number 9, Mikel Oyarzabal.
บิวอัพขึ้นมาฮะ อาคารจี้
Number 7, Luis Diaz.
เมนดี้
Number 41,
รอยอันกับวันแบช
Rice.
แม่จะทำที่ 1-2ไม่ได้ฮะ
Number 19,
เจอฟิลิปลามเข้าเลยเหมือนกันฮะ
Khéphren Thuram.
บอลอยู่ที่ดูเนส
Coming on the field, number 21,
ดักได้สวยกุนเด้
Sane. Number 15,
ไล่ pressing เลย
Kane. Number 27,
โอ้ยสบายฮะไม่มีอะไรแล้วฮะขึ้นหลังมา
Matheus Nunes. Number 22,
เตะทิ้งขึ้นมาเปิดบอลยาวๆ
Renan.
แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ4-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับคลิปนี้นะ วิธีการแก้ทางสไตล์ Possession Game นะก็ทำง่ายๆเลยนะ ก็ตามอย่างที่ในคลิปบอกเลยนะ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนใช้กันดูแล้วกันนะเผื่อจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะเผื่อเจอพวกสไตล์ Possession Game นะก็ลองเอาวิธีนี้นะไปแก้ทางดูแล้วกันนะเผื่อจะขึ้นดีหนึ่งกับเขาได้บ้างอะนะก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ